สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปดูแปลงข้าวญี่ปุ่นของไอ้ปันน้องแดงเป็นแปลงที่สองนะเจ้า ที่ได้ใจ๊แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า น้องแดงไอ้ปันนะเจ้าเปิ้นได้ทดลองใจ๊นะเจ้าแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า นาข้าวแปลงที่สองเนื้อที่อยู่หกไร่กะสามงานนะเจ้า ผลที่ได้นะเจ้า ไอ้ปันน้องแดงนะเจ้าพึงพอใจมากเลยนะเจ้า เพราะว่าต้นข้าวของเปิ้นนะเจ้าสวยงามมากๆเลย แล้วก็ได้ลดต้นทุนนะเจ้า ลงเยอะมากๆเลย อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะเจ้าที่อยู่แถวฝางแม่อายไชยปราการนะเจ้าได้ลดต้นทุนนะเจ้าเพิ่มผลผลิตนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นนาข้าวยางพารานะเจ้าไม้พืชไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยนะเจ้า หรือว่านะเจ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะเจ้า สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะเจ้าช่วยท่านได้นะเจ้า หนึ่งขวดเท่ากับหนึ่งลิตร ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าหนึ่งลิตรใช้ได้สองไร่ครึ่งนะเจ้า แปลงนี้นะเจ้าโดนพายุไปแล้วสองรอบนะเจ้า มีลมแค่น้อยเดียวนะเจ้า หกไร่กับสามงานนะเจ้า ไอ้ปันได้อยู่ที่หกพันเจ็ดร้อยกิโลนะเจ้า ถือว่าผ่านนะเจ้า ถ้าเพื่อนๆนะเจ้ามีบัตรเกษตรสุขใจนะเจ้า ก็เอามาใช้นะเจ้า ที่คลังฟางได้เลยนะเจ้า คลังฟางนะเจ้าตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า เจ้า หรือเพื่อนๆจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ก็ได้เลยนะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะเจ้าที่เข้ามากดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะเจ้า แล้วไว้ปะกับผลงานของกิ่งทองใบหยกใหม่ในรอบหน้านะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า